あの日みたいな朝もやがかかる。足がもつれて。
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับครูวลิตนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันเนี่ย ครูจะยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ บางคนอาจจะรู้จักสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ บางคนก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับ ครูจะยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตตัวนี้เลยก็คือนากทะเลหรือว่า sea otter นะครับ สังเกตลักษณะของนากทะเลตัวนี้นะครับ มันมีความน่ารักนะครับ มีขนที่ดูนุ่มฟู มีหนวดที่ยาวนะครับ แล้วก็มีลักษณะร่างกายที่น่าทะนุถนอมน่ากอดมากเลยใช่ไหม แต่เราสงสัยไหมครับว่าเส้นขนของมัน หนวดของมัน หรือว่าเล็บของมันเนี่ย มันมีการพัฒนาขึ้นมาได้อย่างไร และทำไมขนเล็บและหนวดของมันเนี่ยจึงสามารถที่จะมีการพัฒนาจนมีความสมบูรณ์ได้อย่างที่เราเห็นในภาพ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าในชีวิตของนากทะเลเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมอย่างหนึ่งเลยที่นากทะเลเนี่ยจะต้องทำในแต่ละวันนะครับ แน่นอนคือการกิน ทีนี้นากทะเลจะกินอะไรเรายกตัวอย่างเมนูอาหารเย็นของนากทะเลให้ฟังก่อนละกันสำหรับเมนูอาหารเย็นที่นากทะเลโปรดปรานนะครับ ก็จะมีพวกปู หอยเม่น หอยเป๋าฮื้อ อะไรทำนองนั้นนะครับครูยกตัวอย่างเช่นปูก่อนละกัน นากทะเลเนี่ยก็จะกินปูเข้าไปนักเรียนคงจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมนากทะเลมันถึงกินปูเข้าไปได้ปูกระดองมันแข็งจะตายนะครับในโครงสร้างของฟันของเจ้านากทะเลเนี่ยเขาก็จะมีความเหมาะสมที่จะทำการแงะกัดขบหรือว่าบดให้กระดองของปูเนี่ยมันแตกสลายออกไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายของปูไม่ว่าจะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อ หรือว่าส่วนของเปลือกหรือกระดองเนี่ยนะครับ เจ้านากทะเลก็จะกินเข้าไป แล้วก็ใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นแหละครับเป็นสารตั้งต้นในการนำไปสร้างเป็นโครงสร้างในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นขนหนวด หรือว่ากรงเล็บของมันดังที่บอกไปแล้วข้างต้นนั่นเองครับ ดังนั้นกว่าสารอาหารของปูที่นากทะเลกินเข้าไปเนี่ยมันจะย่อยและดูดซึมเพื่อที่จะนำไปใช้ในการสร้างโครงสร้างต่างๆของนากทะเลได้เนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง แน่นอนนะครับเราพูดไปคร่าวๆแล้วว่าอันดับแรกเนี่ยคือต้องกินเข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็จะต้องมีการบดเคี้ยว แล้วก็ทำให้ชิ้นส่วนของอาหารเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงนะครับ นอกจากการบดเคี้ยวที่จะช่วยทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงได้แล้วนะครับ เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีน้ำย่อยแล้วก็เอนไซม์ซึ่งจะช่วยทำให้ชิ้นส่วนของอาหารเหล่านั้นที่นากทะเลกินเข้าไปเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงได้อีกเมื่อการย่อยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ชิ้นส่วนที่ย่อยเสร็จแล้วแล้วมีขนาดเล็กมากเพียงพอแล้วเนี่ยก็จะถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายของเจ้านากทะเล และสิ่งที่ดูดซึมเข้าไปนั้นก็จะสามารถนำไปใช้ในการสร้างโครงสร้างต่างๆได้นั่นเอง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจากที่ครูเล่าให้ฟังนะครับ สิ่งมีชีวิตในกลุ่มของสัตว์เนี่ยการที่มันจะได้รับพลังงานนะครับ มันจะได้รับพลังงานจากการกินเข้าไป จะแตกต่างจากพวกพืช ซึ่งพืชสามารถที่จะสร้างอาหารได้เองนะครับ พืชจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีการกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเข้าไป เพื่อที่จะนำไปเป็นแหล่งพลังงานสำหรับสิ่งที่สัตว์กินเข้าไปนะครับ มีเป้าหมายในการกินอยู่ 2 อย่างสำคัญ ก็คือกินเข้าไปเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานให้กับสัตว์และเป้าหมายที่2นะครับก็จะนำสารชีวโมเลกุลเหล่านั้นเนี่ยไปใช้เป็นสารตั้งต้นในการที่จะพัฒนาโครงสร้างเนื้อเยื่อหรือเซลล์ภายในร่างกาย หรือแม้กระทั่งนำโมเลกุลเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในการเกิดปฏิกิริยาเคมีสำคัญในร่างกายของสิ่งมีชีวิตด้วยนั่นเองครับ พอเราพูดถึงอาหารของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยสัตว์แต่ละชนิดก็มีความชอบแล้วก็มีการเลือกกินอาหารแตกต่างกันออกไปนะครับหากเราใช้ลักษณะของอาหารที่สัตว์แต่ละชนิดกินเข้าไปเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกชนิดของสัตว์เราสามารถจัดจำแนกชนิดของสัตว์ได้ออกเป็น3กลุ่มสำคัญสำหรับสัตว์ในกลุ่มที่1นะครับก็จะเป็นสัตว์ที่เลือกที่จะกินพืชหรือสาหร่ายเป็นหลักนะครับกลุ่มสัตว์ในกลุ่มนี้เราจะเรียกเขาว่า herbivore ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตในกลุ่ม herbivore ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกวัวควายหนอนชนิดต่างๆหรือพวกทากทะเลเป็นต้นต่อมาในกลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นกลุ่มของสัตว์ที่เลือกที่จะกินเนื้อสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยเป็นอาหารนะครับเราก็จะเรียกกลุ่มสัตว์พวกนี้ว่ากลุ่ม carnivore ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตในกลุ่ม carnivore ก็ยกตัวอย่างเช่นนากเหยี่ยวแมงมุมสิงโตเสือเป็นต้นครับและสัตว์ในกลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสัตว์ในกลุ่มที่กินได้ทั้งพืชแล้วก็กินเนื้อสัตว์ชนิดอื่นเป็นอาหารก็ได้นะครับก็คือพูดง่ายๆคือได้ทั้ง2อย่างเลยกลุ่มสัตว์กลุ่มนี้เราก็จะเรียกว่ากลุ่ม omnivore นะครับยกตัวอย่างสัตว์ที่เป็นกลุ่ม omnivore ก็ยกตัวอย่างเช่นคนเราเนี่ยแหละนะครับหรือจะเป็นพวกหนูแมลงสาบหรือว่าอีกานั่นเองครับดังนั้นเนี่ยหากเราใช้ชนิดของอาหารที่สัตว์ชนิดต่างๆเลือกกินเราจะสามารถแบ่งสัตว์ได้3กลุ่มได้แก่ herbivore carnivore และ omnivore นั่นเองครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าการที่สัตว์กินอาหารเข้าไปเนี่ยมีเป้าหมายอยู่2อย่างสำคัญก็คือนำไปเป็นแหล่งพลังงานแล้วก็นำไปใช้ในการสร้างโครงสร้างหรือว่าสิ่งต่างๆที่มีความสำคัญในร่างกายนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าสัตว์ชนิดนั้นๆเนี่ยกินอาหารเข้าไปไม่มากพอหรือกินอาหารที่มีสารอาหารไม่สมบูรณ์จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆอย่างไรบ้างยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นคนนะครับถ้าหากคนเราเนี่ยกินอาหารเข้าไปถึงแม้ว่าจะกินเข้าไปมากเพียงพอก็จริงแต่ว่าอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยเป็นอาหารที่ขาดแหล่งวิตามินซีหรือว่า ascorbic acid ก็จะส่งผลทำให้เกิดโรคในกลุ่มของเลือดออกตามไรฟันหรือเป็นอาการของแผลที่หายช้านั่นเองครับหรือถ้าอาหารขาดวิตามิน B ในกลุ่ม B12 หรือว่าโคบาลามินก็จะส่งผลทำให้เกิดโรคในกลุ่มของเลือดจางการทรงตัวไม่ดีหรือว่าเป็นภาวะเหน็บชาได้บ้างนั่นเองครับหรือถ้ากินอาหารที่ขาดธาตุเหล็กไปนานๆก็จะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ รวมถึงทำให้เกิดภาวะเลือดจางได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าในเม็ดเลือดนะครับก็จะมีฮีโมโกลบิน ซึ่งฮีโมโกลบินก็จะมีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบสำคัญนั่นเองครับ ภาวะที่กล่าวไปข้างต้นแล้วเนี้ยก็จะเป็นภาวะที่เกิดจากการกินอาหารที่มีสารอาหารที่จำเป็นหรือสารอาหารที่ร่างกายต้องการไม่ครบถ้วนนะครับ ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกภาวะแบบนี้ว่าภาวะขาดสารอาหารนะครับ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า malnutrition ซึ่งโรคขาดสารอาหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ เพราะว่าจากข้อมูลเนี่ยเขาได้บันทึกไว้ว่า 25% เลยของเด็กในโลกของเราเนี่ยเผชิญกับภาวะขาดสารอาหาร ส่งผลให้เด็ก 25% ทั่วโลกเนี้ยมีสุขภาพที่อ่อนแอ แล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อัตราการอยู่รอดของประชากรมนุษย์เนี่ยลดลงได้ด้วยนะครับ ซึ่งภาวะการขาดสารอาหารเนี่ยครับเราสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ขาดสารอาหารที่จำเป็น หรือว่าสารอาหารที่ร่างกายต้องการ กับอีกกลุ่มอาการหนึ่งก็คือเป็นอาการที่เป็นการขาดธาตุอาหาร โดยที่ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ กลุ่มอาการ 2 อย่างนี้ดูเหมือนจะคล้ายกันก็จริงนะครับ แต่ว่าความหมายไม่เหมือนกัน การได้รับสารอาหารที่จำเป็นไม่เพียงพอเนี่ยคือหมายความว่าเราอาจจะกินเข้าไปเยอะมาก แต่ว่าในอาหารที่เรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันอาจจะขาดสารอาหารบางอย่างที่จำเป็นไป ก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย ความสมบูรณ์หรือทำให้เกิดภาวะการเจ็บป่วยนะครับ ไปจนกระทั่งถึงอาจส่งผลถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยก็ได้นะครับ ส่วนในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มที่ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ อันนี้ก็คือตรงตัวเลยคือร่างกายต้องการสารอาหารเนี่ยเพดานเนี่ยมีจำนวนเท่านี้ แต่ว่าเรากินอาหารเข้าไปไม่ถึงระดับที่ร่างกายต้องการ อันนี้ก็จะส่งผลในลักษณะที่คล้ายกันนะครับ ก็คืออาจจะส่งผลต่อสุขภาพอวัยวะบางอย่างที่ต้องการสารอาหารชนิดนี้ แล้วถ้าเราขาดสารอาหารชนิดนี้ไปนานๆ ก็อาจจะส่งผลถาวรต่ออวัยวะชิ้นนั้นทำให้โครงสร้างหรือการพัฒนาของอวัยวะชิ้นนั้นเนี่ยผิดเพี้ยนหรือเสียสภาพไปตลอดชีวิตก็ได้ครับ จากที่บอกไปทั้งหมดแล้วนั้นนะครับ เราก็จะเห็นถึงความสำคัญของอาหารที่มีต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ แน่นอนอาหารก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญให้กับสิ่งมีชีวิต แต่ความสำคัญของอาหารนอกจากจะเป็นแหล่งพลังงานแล้วก็ยังคงเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยครับสามารถพัฒนาโครงสร้างหรืออวัยวะต่างๆ หรือว่าเนื้อเยื่อต่างๆ ให้มีความสมบูรณ์ แล้วก็มีการทำงานได้ตามปกติได้ด้วย เพราะฉะนั้นเรารู้ถึงความสำคัญของอาหารกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะต้องรู้ต่อว่าหลังจากที่สิ่งมีชีวิตกินอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังงานให้กับสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร และอาหารเหล่านั้นจะกลายเป็นโมเลกุลที่สำคัญที่ร่างกายของเราจะหยิบไปใช้ในการสร้างเนื้อเยื่อหรืออวัยวะหรือโครงสร้างต่างๆในร่างกายได้อย่างไร เดี๋ยวติดตามต่อได้ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
重なり合う星の。